สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา More+Game ฮะอยู่กับ Buddyfight เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ
โปรดอ่านคำเตือน
ครับก็เป็นชุดของอ่า อะไรวะ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ อืม โอเค สายใหม่เนาะ บอกเลยว่านอนมาแล้ว ระดับหนึ่ง แก่แล้ว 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 เท่เดียวฟูอาร์ต อุ๊บ แกะแล้วนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างอ่ะลืมอ่านโทษที โอ้ทำไมกูวุ่นวายขนาดนี้วันนี้ ในนี้มีดราก้อนเวิร์แล้วก็คาตานะเวิร์นะครับ อ่าคาตานะนะครับเป็นสายใหม่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ขออนุญาตลุ้นหลังก่อน เมื่อ เห็นปะเห็นปะ บิซึมไงบิซึมดราก้อนไง บันไง บันก็ได้ ใครกัน เออ โอ้ สวยแท้เนาะ สวยมากครับ ในที่สุดก็สวยครับ โอเคขอบคุณมาก นะ รีวิวละ มาใบแรกดีกว่าครับ เท่มากใบนี้ อุ๊ยเชี่ย โอเค ไซส์หนึ่งนะครับ มา สามพันหนึ่งขีดหนึ่งพันนะครับ กรจักรพรรดิสายฟ้า จักรพรรดิสายฟ้า โอเค มา เมื่อ monster กองทัพนะครับ จักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นนะครับ เข้ามาในสนามนะครับ นำการ์ดไปสู่กองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ เมื่อโจมตีใน turn นี้การ์ดบนสนามเราหนึ่งใบรับหนึ่งคี เอ้าเชี่ยแม่งไม่โกงเหรอวะ คือเข้ามาได้จั่วงี้เลยเหรอ แล้วถ้าไม่ตายก็ตายแน่ลงได้อีกเหรอโหใบนี้แม่งโกงครับใบนี้แม่ง โอ้โหพระเอกว่ะ ต่อไปเวทมนต์ครับ เมื่อไล่การนี้ได้เมื่อใน turn ของเราใน turn ที่เราสั่ง การ์ดเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่านะครับ link attack นับเป็นหนึ่งนะ เคาน์เตอร์นะ ใช้ตอนไหนก็ได้ดูการ์ดเป็นสุดจากกองการ์ดเราสามใบนำการ์ดหนึ่งใบจากที่ดูในนั้นขึ้นมือ และนำการ์ดที่เหลือจากที่ดูเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับเป็นชีวิตหนึ่งหน่วย บ้า มึงโกงแล้วล่ะ มึงโกงแล้วตีสามครั้งได้สอง gauge ได้เลือกการ์ดหนึ่งใบ มึงโกงแล้วล่ะ เออ เอ่อ สายใหม่นะครับผม ยักษ์ลอบสังหารนะครับ กับเคออส จะสังเกตนะครับ แปดพัน สองคีห้าพัน นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นถ้าการ์ด นี้เข้า เข้าสู่สนามด้วยความสามารถ อะไร Ambassador สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนไซส์ของ monster ที่ถูกทำลายด้วยความสามารถนี้ Double Attack กับ Ambush คืออะไรอ่ะ คืออะไรหลบหลีกกับหายตัว โอ้เท่อะ เป็นกัปตันนะครับผม เป็นกัปตันนะครับจ่ายสอง gauge นะครับเจ็ดพันสองคีเจ็ดพันไซส์สามนะครับ เมื่อการ์ดนี้ ในสนามเราการ์ดนี้ในสนามเราไม่ถูกทำลายจากความสามารถของ monster นะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีทำลาย monster ทำลาย monster ทั้งหมด ในสนามคู่แข่งและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ทำลายสำเร็จ หากพลังชีวิตเรามีสี่หน่วยหรือต่ำกว่าทำลายการ์ดทุกใบสนามคู่แข่งและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย สำเร็จแทนนะโห โหดมากนะครับ ต่ำกว่าสี่ลงมาระเบิดหมดบอร์ด อ่ะสายเก่านะครับ เจนหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ เมื่อการ์ดนี้ เมื่อการ์ดนี้ move นะครับ จากช่องกลางของเรานะครับ move ไปในช่องกลางนะครับทำลาย monster ในสนามคู่แข่งครับ อ้าวชี้เองก็ได้เหรอวะ เอ่อ ใครวะเนี่ย อ๋อ ผู้พิทักษ์จ่ายหนึ่ง gauge ครับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ เอ้ยจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ เพื่อให้เรา call monster Dragon World หรือผู้พิทักษ์ที่มีไซส์เท่ากับการ์ดที่ถูกทำลายไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราโดยจ่าย call cost ด้วย โอ้เก่งมาก เรียกใบไหนก็ได้ที่ทำลาย อ๋อ เก่งๆนินจานะครับคาตานะเวอร์นะครับ นำ soul หนึ่งใบจากกองการ์ด นำ นำ soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเราลงช่อง drop นำการ์ดใบมาสู่จากกองการ์ดเราสู่ช่อง gauge แล้วจั่วการ์ดสองใบ เย็ด ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ ไม่ไม่ได้น่าเกลียดเป็นการ์ดจั่วด้วย ไม้ตายนะครับผม จ่ายสอง gauge ครับเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ เลือกยักษ์ลอบสังหารหนึ่งใบสนามเรานำการ์ดสองใบจากกองการ์ดเราวางคว่ำใน soul ของการ์ดนี้ และ สับ กองการ์ด เคาน์เตอร์ถอด soul ทั้งหมดการ์ดนี้ทุกใบในสนาม ถอด soul ทั้งหมดจากการ์ด ทุกใบในสนาม อืม เลือกหนึ่งอย่างด้วย เลือกลำบนนะ ถ้าเลือกลำบนนะ เลือกยักษ์ลอบสังหารหนึ่งใบนำการ์ดไม่เกินสองใบ เข้ายัด soul สับกองการ์ด มันก็เพิ่ม soul ไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ไม่เข้าใจ อืม เท่ใช้ได้นะครับ การสังเกตนำการ์ด นำการ์ดในสนาม การ์ดนี้ในสนามเราไม่ถูกทำลายจากความสามารถของ monster นะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะครับ สร้างความเสียหายแซมนั้นคู่แข่งหนึ่งหน่วยใน double attack อ้าว ยังอยู่อีกเนี่ย เบานะฮะ เมื่อการ์ดนี้ link attack กับมังกรสุริยันไปเกิดนะครับ เราสามารถนำมังกรสุริยันหนึ่งใบช่อง drop เราวางไว้ บนสุดของกองการ์ดเราได้ เอ่อสายใหม่นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge นะการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีช่องซ้ายขวาได้ double attack นะครับ เป็นไซส์หนึ่งห้าคีอ๋อโอเค เป็นไซส์หนึ่ง double attack ได้ เมื่อการ์ดนี้สู่สนามครับหากเราสวมใส่ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่าขี้โกง เป็นไซส์หนึ่งนะครับ การนี้ไม่สามารถ call ในช่องกลางได้ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบสนามเราได้รับหนึ่ง cri อ่า นี่พอได้ โล่ใหม่อีกแล้วนะคะรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งหากไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราจ่ายหนึ่ง gauge นะครับยกเลิกโจมตีและจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่าจั่วอีกแล้วครับ จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ เมื่อการนี้โจมตีเลือกใช้ความสามารถในหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ ได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย หรือเลือก monster คู่แข่งหนึ่งใบที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อทำลาย monster นั้น อ่า นะฮะ อ่า double attack ปะเนี่ยอ๋อไม่มีนะ โอ้ไม่ตายว่ะ หอกสายฟ้า X Tempest Buster นะฮะรายการนี้ได้เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งนะฮะห้าหน่วยนะครับ ห้าหน่วยหรือต่ำกว่านะฮะ และใน turn นี้เรา สั่งการ์ดเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่า และเรากับคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง จ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งห้าหน่วยนะครับ ไม่สามารถถูกยกเลิกและสร้างความเสียหายการนี้ไม่สามารถถูกลดได้ด้วยอ่ะ อ่าเอาเป็นว่านะครับ ตีสามครั้งจ่ายสาม gauge ช่องกลางไม่มีใครโยนยิงห้า damage นะครับ แล้วก็ชนะแน่นอนด้วยขี้โกงมาก คนนี้ดีกว่านะครับนินจานะครับ ไซส์ใหม่นะครับนำการ์ดบนมือของเราสองไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul การ์ดวันนี้แบบคว่ำนะครับ น่าจะเป็นอันนี้เอมเบอร์อะไรสักอย่างแล้วจ่ายสอง gauge move double attack soul guard ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะบูปกติ เป็นยักษ์สาผู้กำยำเจ้าหนุ่มจากคินิ <laughs> บอกกูเพื่อ นำการ์ดมาสู่กองการ์ดเรานะครับ เข้าสู่ soul นี้จะจ่ายสอง gauge นะครับ Active Skill นะครับ เราสามารถทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบบนมือเราเพื่อนำการ์ดมาสู่จากกองการ์ดเราสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ตราบที่นี้ในช่อง drop เรามีดาบญี่ปุ่นชื่องานสามใบหรือมากกว่าครับ การ์ดนี้ได้หนึ่ง cri และ move นะครับ soul guard ใช่ soul guard และ double attack ครับเก่งมากครับสำหรับอ่าสายดาบญี่ปุ่น อ่าสายนินจานะครับ เลือก skill นะครับเลือกนินจาไซส์หนึ่งหรือ ไซส์หนึ่งไม่เกินสองใบจากช่อง drop เรานะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถนำการ์ดที่ลงช่อง drop และจ่ายหนึ่ง gauge และมันชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อ call การ์ดที่เลือกเหล่านั้น ลงในช่องไม่ซ้ำกันโดยจ่าย call cost สจิคางิเหรอ โอเค ยักษ์อีกแล้วนะครับ ดูการ์ดเป็นสุดของการ์ดละสามใบและนำหนึ่งใบที่ดูนั้นเข้า soul การ์ดนี้ในสภาพคว่ำและนำที่เหลือลงช่อง drop จ่ายหนึ่งและจ่ายหนึ่ง gauge ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียดนะ ถือมี move soul guard ด้วย นี่ใครนี่ก็เป็นยักษ์เหรอจ่ายหนึ่ง gauge ครับไซส์หนึ่งนะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับนำ item ยักษ์ลอบสังหารไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือโกงมาก และสับนะครับ จากนั้นหากการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของ Embrace นะครับ เราสามารถ Embrace Embrace เนี่ยเลย เราสามารถสวมใส่ item จากมือโดยจ่าย call cost โอ้ ฮะ ต้องอธิบายกูหน่อยก็ไม่เข้าใจ เฮ้ยร่างใหม่ว่ะ Nano Machine นะครับ เลโซแนนนะฮะ เมื่อการนี้สนามนะครับหากในสนามเรามีคำว่าซึจิซึกิคาเงะหรือโกจิมารุนะฮะในชื่อการ์ดเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะฮะและในสนามเรามีการ์ดที่คำว่าเบียคุยะหรือโกจิมารุในชื่อการ์ดนะนำการ์ดบนสุดของการ์ดเรานะครับสู่ช่อง gauge นะ และได้รับเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับอืม ไม่รู้ว่ะเทคยาวไม่ชอบ เมื่อเข้าสู่สนามนะครับเลือกการ์ดยักษ์รอบสนามหนึ่งใบนะครับบนสนามเราดูการ์ดบนสุดของการ์ดสามใบนะครับนำหนึ่งใบ ที่ดูนั้นเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะฮะและนำการ์ดที่เหลือนะฮะที่ดูนั้นวางไว้ใต้กองอ่าเก่ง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  หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามความสามารถของ ต้องไป Google และ Ambush นะฮะ ความสามารถ Ambush นี่มันคืออะไรวะ หมอกควันหรือปะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อการนี้ที่ความอยู่ใน soul ของการในสนามถูกลงช่อง drop เราสามารถ call การ์ดนี้โดยจ่าย call cost อ๋อ เฮ้ยมันก็เก่งดีวะไอ้สัตว์ ไม่ถึงว่าแบบเรายัด soul ยัด soul แล้วก็เอาเฮียลง drop ลง drop ลง drop งี้เหรอ เออแล้วถ้าเราตายถอด soul ก็ได้ดิโหแม่งโกงอ่ะใช่ได้โหสัตว์รัสเซีย การเซตครับ skill นะครับนำการ์ดหนึ่ง นำการ์ดบนมือหนึ่งของเราหนึ่งใบกองการ์ด นำการ์ดหนึ่งใบบนมือเรานะครับวางค้ำคว่ำไว้ใน soul ของยักษ์เราสนามหนึ่งใบสนามเรานะครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับอืมอืม หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ความสามารถเซตนี้สกุลตื้อๆมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะเก่งดีชอบ ต่อไปนะครับเป็นอาวุธของยักษ์รอบสังหารนะครับจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับเมื่อการนี้โจมตีครับเราสามารถนำการ์ดบนสุดของการ์ดเราวางไว้ คว่ำไว้ใน soul ของยักษ์รอบสังหารได้หนึ่งใบนะครับ เพื่อนำการ์ดใบสุดจากของการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เยโด เข้า soul แล้วก็เพิ่ม gauge นะฮะอืมได้ได้ อ่าวันนี้ดูจะดูดีกว่านะฮะใจหนึ่ง gauge monster ที่มีมายักษ์รอบสังหารทุกใบสนามได้รับ power หนึ่งพันเมื่อการ์ดนี้ เมื่อ monster เข้าสู่สนามเราสามารถ ใช้ skill Ambush นะครับเลือก monster หนึ่งใบสนามคู่แข่งนะครับเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge นะครับเพื่อทำลายการ์ดที่เลือกนั้นแล้วความสามารถนี้ได้ เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะคือเหี้ยเลย คือทำไมมันโกงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ฟอยว่ะ นะครับอ่ายามิเกโดนะครับ ร้อยสูตรและเคออสด้วยว่ะเยโดนำ monster ใบบนสุดของสนามเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายสอง gauge นำ monster บนสนามเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้แล้วมีสอง gauge และเป็นใน soul guard และ counter attack ครับเออดีชอบฉันชอบเข้าใจง่ายฉันชอบ การนี้โจมตีครับเลือก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับและเราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับเพื่อทำลาย monster ที่เลือกนั้น ลดเลือดเดี๋ยววะ อัศวินมังกรนะครับ skill นะครับเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือนะครับและจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อดูการ์ดสามใบจากกองการ์ดนะครับนำอัศวินมังกรไม่เกินหนึ่งใบที่ดูนะครับขึ้นมือ call อัศวินมังกรไม่เกินหนึ่งใบนะครับโดยจ่าย call cost และที่เหลือนำลง drop นะครับ ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn จ่ายหนึ่ง gauge ดูสามใบนำหนึ่งใบขึ้นมือ จากที่ดูนั้นขึ้นมือเราเอาใบนั้น call ได้เลย นะครับอืมอืม ทำไมสิ้นเปลือง gauge ขนาดนี้ โอ้โห เกาะเหล็กว่ะเป็นมังกรน้ำด้วยเหรอ นำการ์ดเป็นส่วนของการ์ดเรา สองใบนะครับเข้าสู่ช่อง gauge และพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายสองหน่วยนะครับ เป็น skill ด้วยนะ ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อการ์ดนี้จบเมื่อจบการต่อสู้ ที่การ์ดนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นนะครับดูการ์ดใบมันสู่จากกองการ์ดเราสองใบ call monster call มังกรสุริยันไม่เกินหนึ่งใบจากที่ดูนั้นโดยจาก call cost นะโอ้ และที่เหลือลงช่อง drop โอ้ จะเปิดเจอไหมเนี่ย อ่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับแล้วก็เป็น dragon นะ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จนะครับนำการ์ดมาสู่จากกองการ์ดเรานะครับสู่ช่อง gauge ครับและได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยไปมี move ด้วยเก่งมาก อ่า เลือกการเมื่อการนี้โจมตีนะครับหากเรามีพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่านะครับ จบ จนจบ turn นี้นะฮะการนี้รับหนึ่งคีนะครับเป็นไซส์ศูนย์นะครับหนึ่งพันสองคีหนึ่งพันนะครับก็จะเป็นไซส์ศูนย์หนึ่งพันสามคีนะ แม่โหดจีจีเลย เป็นการ์ดเว่นะครับเมื่อร่ายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ที่เขาว่าบัส ใน ชื่อการ์ดเท่านั้นนะครับจ่ายหนึ่ง gauge จนจบ turn นี้ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหนึ่งใบสนามเราได้รับหนึ่งคีหากเราพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าได้จั่วอีกหนึ่ง เก่งมากครับเก่งมาก โอ้เลือดเลือดต่ำยิ่งเก่งใช่ไหม deck เนี้ยอ้าว มาอีกแล้วนะครับการ์ดเสริมนะครับเวทมนต์นะครับเราสามารถรายการนี้ได้หากใน turn นี้เราสั่งการ์ด ของเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่านะครับ skill อ่า Scout ใช้ตรงไหนก็ได้นะครับทำลาย monster ด้วยสนามคู่แข่งและนำการ์ดมาสู่กองการ์ดเราก็สู่ช่อง gauge ตามจำนวน monster ที่ทำลายสำเร็จด้วยความสามารถนี้นะ อืม ก็ตีสามครั้งระเบิดอีกว่ะโอ้โห จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับการนี้ไม่สามารถ โจมตีช่องซ้ายขวาได้นะครับ double attack นะครับ ไอ้ไอ้ที่เนี่ย work นะ double double attack ช่องกลางเนี่ยห้าพันด้วย อ่ายักษ์ลอบสังหารครับนำการ์ดบนมือหนึ่งใบนำการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบบนมือแล้วก็สู่ soul การ์ดนี้แบบคว่ำและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับมี move และ double attack นะ อ่า ยักษ์อีกแล้ว จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ เราเลือกการ์ดที่มีความสามารถ Ambush นะครับ ไม่เกิน เราต้องใช้ภาษาไทยสักคำละไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เรานะครับ ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย กลับขึ้นมือเรานะครับ จากนั้นหากการ์ดที่เราเข้าสู่สนามความสามารถของหมอกหายตัวเนี่ยเราสามารถนำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ยักษ์ลอบสังหาร ในสภาพคว่ำ อืมอันนี้เก่ง เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจากบนมือนะครับ เลือก monster นักรบกะโหลกหรือน้ำไม่เกินสองใบจากกองการ์ดเรานะครับ ลงช่อง drop และสับกองการ์ดเราครับ อืมในการนี้โจมตีช่วย link attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ Counter skill นะครับ ถอด soul หนึ่งใบจาก ถอด soul หนึ่งใบ จากการ์ดบนสนามเราความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เก่ง เวทมนต์คาตานะนะครับ นำการ์ดไปสู่กองการ์ดเราสู่ช่อง gauge ครับ และเราได้รับชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการ์ดนี้คว่ำอยู่ใน soul ของยักษ์ลอบสังหารนะครับ เราสามารถ บนสนามเอาใหม่เมื่อการ์ดนี้คว่ำอยู่ใน soul ของยักษ์ลอบสังหาร บนสนามเราถูกนำลงช่อง drop ของเรา เอาใหม่เมื่อการ์ดนี้ที่คว่ำอยู่ใน soul ของยักษ์ลอบสังหารบนสนาม เราถูกนำลงช่อง drop เรานำการ์ดบนสู่กองการ์ดเราสามใบเข้าสู่ช่อง gauge อ๋อคืนนี้อยู่ใน soul แล้วแบบ อ๋อได้ gauge โอเคออเตอร์นะครับ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ ใน turn นี้ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราได้ความเสียหายนะครับ ได้ลดลงสองหน่วยถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดหนึ่งใบสนามเรานะครับ เพื่อนำการ์ดบนสู่กองการ์ดเรา ลงช่อง drop ไม่รู้ว่ะการ์ดเซตนะครับ skill เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดหนึ่งใบจากบนมือเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับ เพื่อโชว์การ์ดหนึ่งใบความสามารถที่ใช้หนึ่งอ๋อคัมภีร์ไล่วิชานินจาหายอยู่สักอย่างนะ อ่าสำหรับได้วิชานินจาขอเป็นใบจั่วนะครับ skill เลือกการ์ดกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหนึ่งใบบนสนามเราแล้วเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้การ์ดที่เลือกนั้นได้รับหนึ่ง cri และ penetrate ด้วย ว้าว เอาเสือกเป็นไส้สองตามที่เราสวมใส่ item มังกรจักรพรรดิสายฟ้านะการ์ดนี้ได้รับ Defense บวกสองพันและ Penetrate มี Move นะครับ ในเก่งละ เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าพื้นบนสนามเรานะครับนำการ์ดมาสู่จากกองการ์ดเราสู่ช่อง gauge อ่าสำหรับคนหา gauge นะครับใช้ได้ เฮ้ย เท่ว่ะ เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะครับ หากเราไม่ได้สวมใส่ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ พลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายหนึ่งหน่วย รีบรีบมันทำไมถึงหนึ่งหน่วย อ๋อ ไซส์หนึ่งสี่พันสามคีนะครับ เวนะครับรายการนี้ได้เมื่อจนจบการต่อสู้การ์ดเราถูกยกเลิกเอาเป็นว่าเมื่อต่อสู้เราถูกยกเลิกนะครับแล้วเราได้มีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่านะครับ ตั้งการ์ดหนึ่งใบสนามเราครับแม่เจ้า หมัดว่ะ เจหนึ่งเกนะครับเรา skill เราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับเพื่อให้จบเพื่อให้จนจบ turn นี้การ์ดนี้รับเป็นหนึ่งคินะครับใช้หนึ่งหนึ่ง turn ก็เป็นห้าพันสามคิ งั้นว่ะ โอ้ไม่ตายนะครับผมคลื่นสายฟ้า X Tempest Break นะฮะ รายการนี้ได้เมื่อใน turn นี้เราสั่งการ์ดของเราโจมตีสองครั้งหรือมากกว่าเราสวมใส่ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับจ่ายสี่ gauge สร้างความเสียหายสี่หน่วย เพื่ออะไร ยิงสี่อย่างนี้เลยเหรอ นำการ์ดหนึ่งใบจากบนมือเรานะครับเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับในสภาพคว่ำและ มี move นะฮะใบนี้อะไรที่เป็น move สำหรับผมชอบนะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับเลือก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบถอด soul ของการ์ดนั้นจากนั้น หากนี้เข้าสู่สนามเราสามารถหายตัวเนี่ยถอด soul หนึ่งใบ ถอด soul หนึ่งใบในการ์ดที่เลือกนั้นเหรอ ก็ถอยหนึ่งใบเหรออ๋อถอดสองใบว่างั้นเถอะ อ่ะไม่มีอะไรนะครับเราสามารถหายตัวนะไม่ใส่แล้วมั้ง เมื่อการนี้สู่สนามนะครับเราสามารถ ด้วยความสามารถหายตัวครับเลือก item หนึ่งใบสนามคู่แข่งนะครับเราสามารถเจนหนึ่ง gauge เพื่อทำลายการ์ดนั้นนะครับโหดมาก ถอด soul หนึ่งใบครับยักษ์ลอบสังหารหนึ่งใบ นะครับถอด soul แล้วทำลายการ์ดหนึ่งใบคู่แข่งครับเก่งมากครับใบนี้ครับ เฮ้ยนักรบปกโลดว่ะรายการนี้ไม่ให้คู่แข่งสอนโจมตีใน turn เรานะครับแล้วเราไม่มีต้นในช่องกลางครับยกเลิกการโจมตี นี่มันลายเจ็ดสองขีดทำลาย item มันทำลาย item หนึ่งใบสนาม วิชานินจา มาโคตรโหดสักใบวะรายการนี้ในเมื่อคู่แข่งส่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามียักษ์ลอบสังหารบนสนามแล้วนะครับยกเลิกการโจมตีนั้น เราสามารถถอด soul หนึ่งใบจาก การ์ดหนึ่งใบสนามเราเพื่อนำการ์ดไปสู่กองการ์ดเราก็สู่ช่อง gauge นะครับแล้วเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยอ่าอย่างนี้เก่ง ก็ได้ธงก็ หายไปแล้ว น่าสนใจว่ะชุดนี้นะครับสำหรับ อ่าสำหรับคนที่ตามหานะครับ จุดเสริมของเด็กมังกรจักรพรรดิสายฟ้านะครับแล้วก็เป็น อ้าวหายพูดแล้วว่ะ คือโหดมากอะคือมันโหดแหละยอมรับว่าโหดแหละ สำหรับคนที่ตามหานะครับก็บอกเลยว่ามีใบจริงๆหลายใบนะครับเป็นใบนี้เป็นใบเสริมที่ คิโกมานะครับมันมันมัน ยังไงเดียมันลงมาแล้วมันได้จั่วคือการ์ดมันได้จั่วเยอะมาก deck นี้จะเป็น deck ที่ deck พระเอกอะเนาะแม่งจั่วเยอะมากแล้วก็ตีเยอะจั่วเยอะเล่นรุนแรงนะฮะขี้โกงมาก หรือจะเป็นยักษ์นะฮะที่แบบว่าสามารถเรียกพวกแล้วก็มีการกลั่นแกล้งฝั่งตรงข้ามได้เยอะเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอ้โหแบบ ทำลายเขาแกล้งเขาเยอะมากนะครับสำหรับสายใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับอ่าร้อยศูนย์นะครับ เป็น Chaos ด้วยนะ ซึ่งเป็นบอสนะครับ ซึ่งดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ยังเอามา เอามาเสริมนะครับ อืม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมได้ แลเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เอาเป็นว่าผมได้ของดีนะกันนะนานๆทีเปิดได้ของดีเนาะ ก็นะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับ ขออนุญาตตัวขอเดี๋ยว ขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับ สวัสดี ไม่ไหวละ